สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะฮะกับ1 Bigwing Chiangmai ครับ วันนี้เนี่ยผมอยู่กับ Africa Twin นะครับตัว DCT นะฮะซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมได้ทำการแนะนำนะครับวิธีการเชื่อมต่อนะ Apple CarPlay เข้ากับตัว Africa Twin ที่เป็นตัว manual นะครับซึ่งตอนนี้เป็นตัว DCT เนี่ยฟังก์ชันมันเยอะขึ้นมาครับ ตัวที่เพิ่มขึ้นมาเนี่ยจะเป็นตัวโช้คไฟฟ้าฮะวันนี้เนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการปรับตั้งค่าโช้คไฟฟ้าช่วงล่างต่างๆของเจ้า Africa Twin ตัว DCT นะครับ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวติดตามชมกันเลยฮะ อันดับแรกเลยนะครับ คือเปิดสวิตช์หน้าจอขึ้นมาครับ หลังจากที่เราเปิดขึ้นมาแล้วเนี่ยหน้าจอจะขึ้นลักษณะนี้เราก็กดโอเคเข้าไปที่หน้าจอหลักเลยนะครับ วิธีการเซตตั้งค่าช่วงล่างนะครับโช้คไฟฟ้าของ Africa Twin เนี่ย โดยละเอียดเนี่ยมันจะอยู่ใน User 1 User 2 นะครับ โดยพื้นฐานทั่วไปเนี่ยในทุกๆโหมดเราจะสามารถปรับช่วงล่างได้แค่ Preload นะครับ แต่ว่าตัวที่เป็น suspension damping เนี่ยเราต้องเข้าไปปรับข้างใน user 1 user 2 นะครับ เราไปดูกันเลยฮะ กดไปที่ตรงนาฬิกานี้เลยนะครับ touch screen เข้าไปได้เลยนะครับ จะขึ้นหน้าจอลักษณะนี้ขึ้นมานะครับ เลือกไปที่ setting ครับ แล้วก็เลือกเข้าไปที่ฟังก์ชันครับผม นี่ฮะ user mode ตัวนี้นี่เองนะครับ เรากดเข้าไปเลยฮะ มันจะมีให้เลือกอยู่ 2 โหมดนะครับ เป็น user 1 กับ user 2 นะครับ ข้างบนข้างล่างเหมือนกันนะครับ เราสามารถปรับเซตได้ 2 แบบนะฮะ2สไตล์ตามที่เราชอบเลย ก็ลองเข้าไปดูนะครับ สมมุติเราจะเลือกปรับ user 1 เราก็กดเข้าไปเลย ใน user 1 เนี่ยก็จะมีทุกอย่างเลยนะครับ ในตัวนี้คือเราสามารถเข้ามาปรับตั้งค่าได้ตั้งแต่ power engine brake ทุกอย่างเลยนะครับ ต่อไปเราไปดูที่ช่วงล่างกันฮะ ช่วงล่างจะอยู่ที่ตั้งแต่คำว่า overall นี่เป็นต้นไปนะครับ overall suspension damping นะครับ ตัวนี้เนี่ยมันเป็น damping ของโช้คนะครับ มันจะคือตัวการสะเทือน overall นี่คือทั้งหน้าและหลัง ตัวนี้เราสามารถปรับเปลี่ยนได้เป็นแบบ off road นะครับ off road นี่ก็คือจะมีความนุ่มนิดนึงนะครับมีความนุ่มนิดนึง แล้วก็ต่อไปเป็น soft นี่ก็จะเป็นความนุ่มในระดับหนึ่งนะครับ medium ก็ระดับกลางนะครับ แล้วก็ hard นี่ก็คือเป็นเขาเรียกว่าโช้คแข็งไปเลยนะฮะ ก็สามารถมาปรับเซตตั้งค่าตรงนี้ได้นะครับ ในโหมด user 1 เนี่ยว่าเราจะให้มันช่วงล่างเราเนี่ยทั้งหน้าหลังเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ ต่อไปบรรทัดต่อไปเนี่ยจะเป็นตัว front บรรทัด front นี่ก็คือเฉพาะโช้คหน้านะครับ เราสามารถมาปรับความแข็งอ่อนได้เลยนะฮะว่าจะเป็น นี่ครับไม่ว่าจะเป็น ระดับ 1 ระดับ 2 หรือระดับ 3 นะครับ สามารถมาปรับแต่งได้เลยนะครับ ต่อไปนะฮะ ก็จะเป็น rear ครับ rear suspension damping ก็คือจะเป็นข้างหลังนะครับ ข้างหลังเราก็สามารถมาปรับได้เลย เป็นลบ เป็นกลาง เป็นบวกได้เลยนะครับ มี 3 ระดับนะฮะ แล้วก็ตัวนี้เป็น ABS นะครับ ในระบบ ABS เรามีเป็นแบบ off road กับแบบ on road นะครับ ตัวนี้สามารถมาปรับเปลี่ยนค่ามันได้ ส่วนอีกอันนึงฮะ ที่สำคัญเลยตรงนี้เป็น preload ตัวนี้เนี่ยเราจะสามารถปรับความละเอียดของ preload ได้เลยนะครับ ในส่วนของ preload เนี่ยข้างนอกเนี่ยเราสามารถปรับได้ว่าเราจะเป็นคนขับคนเดียวนะครับ คนขับคนเดียวบวกสัมภาระหรือมีคนซ้อนนะครับ แต่ในเนี้ยเราสามารถปรับระดับมันได้เลยนะครับ สมมุติว่าอันแรกนะครับมันเป็น preload ของไรเดอร์นะครับ ตัวนี้เนี่ยก็จะ เราสามารถมาปรับมันได้เลยตามน้ำหนักของเราเองนะครับ เราสามารถลองปรับลองเล่นดูได้นะครับ ผู้ขับขี่คนเดียวนะครับ ใช้ระดับไหนนะครับของโช้คไฟฟ้าตัวนี้เราจะใช้ระดับไหนเราสามารถเข้ามาปรับได้เลยนะฮะอันต่อไปก็คือจะเป็น preload ของผู้ขับขี่บวกสัมภาระนะฮะนี่คือขับขี่คนเดียว นะครับกับสัมภาระนะสัมภาระก็คือกล่องหลังนั่นเองนะครับ ว่าเราจะใช้ความแข็งอ่อนของโช้คระดับไหนนะครับ เราสามารถมาปรับมันในนี้ได้เลย แล้วก็ อีกอันนึงก็จะเป็น ผู้ขับขี่นะครับบวก คนซ้อนนะฮะเนี่ยไรเดอร์บวก passenger นะครับตัวนี้เราก็มาปรับอาจจะปรับให้มันแข็งขึ้นนะครับ ตัวนี้นะฮะแล้วก็อันสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็น preload นะครับ preload ของตัวไรเดอร์ นะครับก็คือผู้ขับขี่บวกคนซ้อนแล้วก็บวก cargo คือบวกสัมภาระนั่นเองนะครับเราก็สามารถมาปรับได้เลย ในกรณีลักษณะการปรับแบบนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วผมจะแนะนำให้อิงตามน้ำหนักของผู้ขับขี่นะครับถ้าผู้ขับขี่มีน้ำหนักเยอะๆเนี่ยตัวนี้ใส่เยอะๆไปเลยนะครับเนี่ยถ้าเป็นตัวไรเดอร์นะครับเติมเข้าไปเยอะๆเลยนะฮะแล้วก็ลองนั่งดูแล้วก็ลองคำนวณดูนะครับน้ำหนักตัวเองนะฮะลองนั่งลองโยกดูลองขับขี่ออกไปดูนะครับแล้วค่อยๆปรับทีละระดับก็ได้เพื่อจะได้เห็นความแตกต่างของมันนะฮะ สามารถเข้ามาปรับมาทดลองดูได้ครับในหมวดของ user 1 user 2 ก็เหมือนกันครับนะฮะตัวนี้ก็ข้างในจะเป็นเหมือนกันเลย เราสามารถเข้ามาปรับแต่งต่างๆได้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างฮะ ฟังก์ชันของเจ้า Africa Twin 1,100 ไม่ว่าจะเป็นตัว manual หรือจะเป็นตัว DCT แล้วเนี่ย ฟังก์ชันเยอะแล้วก็มีลูกเล่นนะครับ เพิ่มเติมเยอะเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้า Africa Twin 1,100 คลิปหน้าเนี่ยผมจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของรถรุ่นไหนคอยติดตามชมกันนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ